วันนี้เราจะมา ลักหน่อไม้กัน ลักหน่อไม้ไปแกงนะครับ วันนี้เราเพิ่งไปเอามาจากหน้าบ้าน นะครับ แต่ว่าหน้าบ้านเดี๋ยวเราจะไปดูหลังบ้านกันว่าจะมีไหมตามมาเลย นะครับคราวนี้เรามาดูหลังบ้านกัน อันนี้เป็นกอที่อยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านเราก็มี บ้านเราธรรมชาติมาก นี่ครับอีกหนึ่งหน่อ เรียบร้อยไปกลับบ้านนะ จะได้ไม่เลอะเทอะที่บ้านนะ นี่หลังจากเรา ปอกหน่อไม้เสร็จแล้วนะครับ จากปอกหน่อไม้เสร็จแล้วเราก็จะมาเหลาหน่อไม้กัน นี่ครับ ที่การเหลาก็ ประมาณนี้ นะ เหลาบางๆนะมันจะได้ต้มจืดไวๆ กับเหลาหน่อไม้ไม่ใช่เหลาดินสอนะ ทึมๆ แม่ ให้เราหน่อไม้ให้ดูหน่อยดิ
ความทำดู
มาทำให้ดูหน่อยทำงี้ป่ะ อย่างงี้ไหม
ลบคมอ่ะ
ลบอย่างเงี้ย
ตรงไหนเป็นคมก็ลบไปเรื่อยๆ
มันหนาหนาจังวะ นั่นเห็นไหม
เขากินอย่างนั้น
นะครับหลังจาก เราฝานเสร็จ แล้วเราก็จะ เอาไปคั่วแล้วแม่
คั่วใส่เกลือใส่น้ำใส่เกลือแล้วก็ต้มต่อหน่อย
นี่ครับ พอเรา เหลาเสร็จเราก็จะเอาไปคั่วใส่น้ำใส่เกลือนะครับแล้วก็จะเอาไป ต้มอีกทีนึงนะครับเพื่อให้หน่อไม้จืดนะครับ พอหน่อไม้จืดแล้วเราก็จะค่อยเอามาแกงอีกทีนึงครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับสูตรของแม่เขาบอกว่าต้องคั่วก่อน คั่วใส่เกลือก่อนไม่งั้น หน่อไม้จะไม่กรอบนะครับ นี่ครับหลังจากก่อไฟติดแล้วใส่น้ำไปหน่อยนึง
ใส่เกลือหน่อยนึง
มา แล้วก็ใส่เกลือ หน่อยนึง
หน่อย
เนี่ย นี่นะจ๊ะหน่อไม้นะจ๊ะเอาหน่อไม้ใส่ เอาหน่อไม้ใส่ แล้วก็คั่วนะ นี่นะเรามาดูกัน อู้ไง นี่นะ คั่วก่อนนะครับ คั่วใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ไอ้หน่อไม้มันถึงจะกรอบครับ นี่นะหลังจาก คั่วเสร็จ เราก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำคราวนี้ก็จะต้มนะ หลังจากต้มหน่อไม้แล้วเราก็ มาเตรียม นะครับใบยะนาง <laughs> ซักใบยะนาง ขยี้น้ำใบยะนางครับไว้แกงหน่อไม้
ไม่ขยี้มันก็ไม่ออกกันเนาะ
นี่ครับขยี้ใบแกงหน่อไม้นะ คราวนี้เราก็จะไปตำพริก รินน้ำออกแล้วนะครับเราก็จะใส่ น้ำใบยะนางนะเราก็ต้องกรองก่อน ใส่น้ำใบยะนาง
คนคนน่ะ กวนกระมา
กวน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  นี่ใส่น้ำใบยะนาง ที่กรองครับ น้ำปลาลงไป น้ำปลาลงไป
จุ่มไป ต้องให้มันเปื่อยก่อน
ปลาร้านะ ให้มันเปื่อยก่อนด้วยเหรอ
เปื่อยเอาเนื้อมัน นัว
ใช่มันต้องนัว
ไม่นัวก็ไม่อร่อยสิ
ไม่นัวก็ไม่อร่อยสินะ แล้วเราก็ใส่พริกนะครับ ใส่พริกลงไป มันเปื่อยยังแม่นะครับแม่ครัวตัวจริง จากใส่น้ำปลาร้าแล้วเราก็ใส่ แล้วก็ปรุงรสได้เลยนะเรียบร้อย ปรุงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง นี่นะครับเราจะมาชิมกัน นี่นะ แกงหน่อไม้ หน่อไม้หวานมาก ร้อนนะครับ ดู ร้อนมากเพราะเพิ่งออกจากเตา เพิ่งออกจากเตาใหม่ๆนี่นะ ร้อน Very good นี่นะครับ กับข้าวเหนียวนะ ไม่ต้องการอะไร นะครับกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวเย็นๆนะ ข้าวเหนียวไม่อุ่นนะเย็นๆนี่ครับ ต้องกินอย่างนี้นะ หน่อไม้กรอบมาก ปลาร้ากันนัวนะ ร้อน ครับเวลา วิธีกิน ข้าวเหนียวแกงหน่อไม้ เราจะข้าวเหนียวใส่ช้อนลงไป แล้วก็ตัก ปุ๊บจุ่มลงไปใน แกงหน่อไม้ครับนี่ เห็นไหม แล้วก็ต้องเป่าก่อน พอเป่าเสร็จแล้วก็อ้าปากแล้วก็ใส่ปาก อร่อย กรอบ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ครับ